เมื่อกี้นะครับ
ไม่ซ้ำนะคะหนึ่งสองสามสี่อีกคนหนึ่งอ่า อ่า อ่าเอาไม่เป็นไรค่ะให้นะท่านนี้แล้วกันเนาะอ่ากติกาของเราเดี๋ยวให้พี่ๆสองคนถามคำถามน้องๆละกันนะ
เชิญค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ว่า
อ่า
หน้าเหมือนในละครเลยเหรอครับตัวก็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 ตัวจริงอ่ะคนเดียวกันอ่ะ อืม คำถามนะครับเอ่อโอ้โห อ่าเริ่มจากคนแรกก่อนเลยดีกว่า
อ่ะ
หรือว่าแย่งกันตอบ
ตั้งใจฟังคำถามนะหนูนะ
ค่ะ
ครับ
ไก่หนึ่งตัวมีกี่ขา
ไก่หนึ่งตัวมีกี่ขา
สองขา สองขาถูกต้องค่ะ
ถูกต้องค่ะ
อ่าเดี๋ยวท่านแรกรับรางวัลไปเลยละกัน
แหม่
อ่า
เก่งจริงๆเป็นพี่แอนพี่แอนตอบสี่ขานะเนี่ย
อ่า
เก่งมากๆเลยอ่ะ
อ่ะ งั้นต่อไปเลยดีกว่า
อ่ะ
เนาะอ่ะต่อไปเป็นท่านนี้ละกันหนูอยู่อนุบาลอะไรแล้วคะลูกปสอง
ค่ะ ปสอง
อนุบาลสองปสองอ่ะจริงหรือเปล่าปสองงั้นเอาคำถามง่ายๆแล้วกันเนาะพี่แอร์ค่ะอ่ะสิบบวกสิบเป็นเท่าไหร่
ตัวเล็ก
โอ้โหตอบอย่างไวเลยยี่สิบ
ว่า
ยี่สิบค่ะ
โอ้โหมั่นใจแบบนี้รับของรางวัลของเราไปเลย
ถูกต้องค่ะ เก่งจังเลยเป็นพี่แอนตอบสองร้อยนะเนี่ยสิบบวกสิบเป็นสองร้อย
อ่ะ อ่ะต่อไปหนุ่มหล่อของเรานะเมื่อกี้แอบแซวพี่แจ็คด้วย
ขอบคุณค่ะ แซวว่าหน้าตาเหมือนตัวจริงเลยเหมือนในทีวีเลย
เหมือนในทีวีเลย
ใช่
ยกทีวีมาเลย อ่าครับคำถามก็ง่ายๆฮะ square root สี่ไม่ใช่แล้ว
น้องจะตอบได้ยังไงล่ะ
อ่าอะไรดีครับก็อ่าเมื่อกี้สิบบวกสิบไปแล้วอันนี้เอาง่ายกว่านั้นอีกห้าบวกห้าเป็นเท่าไหร่ครับ
ห้าบวกห้าเป็นเท่าไหร่ครับ
ห้าบวกห้าเป็นสิบครับ
ถูกต้องโอ้ตอบเสียงดังฟังชัด
อ่า
ไม่ให้ไม่ได้แล้ว
ไม่ให้ไม่ได้แล้วค่ะเอาของรางวัลมาครับของรางวัลมา
ถูกต้อง ห้าบวกห้าเป็นสิบ
คุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม เออทำไมอันนี้
คำถามดูเออเหมือนจะแข่งเกมเศรษฐี
ดูดูแบบ อ่าอันนี้อันนี้ดูยากเกินไปหรือเปล่า
เดี๋ยวนะคะ
ครับ เออ
สัญลักษณ์งาน บี โอ ไอ Fair มีชื่อว่าอะไร เป็นสัตว์ประเภทอะไร
ไอตัวที่มันอยู่ข้างหน้า
อ่า ตัวที่อยู่ข้างหน้ายืนโบกไม้โบกมืออยู่ตรงนั้น
ตัวตัวอะไรครับ
มันคือตัวอะไรคะ
อนุญาตให้วิ่งออกไปดู
ถ้าไม่รู้ขอส่งเสียงมาได้นะช่วยน้องหน่อย ใช่อะไรนะคะ
สาม
ถูกต้อง
ถูกต้องค่ะ
ขอบคุณค่ะเก่งจังเลย
ขอบคุณนะคะ
อ่ะอันนี้โตขึ้นมาหน่อย
มีพายกระซิบเพียบ
โตขึ้นมาหน่อย
โตขึ้นมาหน่อย
อ่ะรู้ภาษาอังกฤษหรือยังคะ รู้แล้วเนาะเรียนแล้ว งั้นเอาคำถามต่อไปเลยละกันว่า เมื่อกี้น้องก็บอกไปแล้วว่าสัญลักษณ์ BOI ของเราเป็นช้าง ช้างภาษาอังกฤษเรียกว่า
เย้
โอ้โห ถูกใจแบบนี้ค่ะรับรางวัลไปเลยอ่า
เก่งจังเลย ขอบคุณค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวท่านต่อไปนะคะน้องต่อไปของเราเลย เมื่อกี้คำถามง่ายๆ อันนี้รอบนี้เอาเอาง่ายๆมากดีกว่า พี่สาวคนนี้ของเราสวยเปล่า
สวย
สวยแล้วพี่สาว
ผิดค่ะ อ๋อ
<laughs> ไม่ใช่ อ่ะแล้วพี่สาวของเราคนนี้มีชื่อว่าอะไรรู้ไหมคะ
เอาแล้วไง
พี่แอน
อะไรนะ
พี่แอนพี่แอน
นะถูกต้องค่ะ
พี่แอนถูกต้องค่ะอ่ารับของรางวัลไปเลย
ขอบคุณค่ะ
อะไรนะคะ อยากได้สีชมพู ต้องต้องหลังไม้นี่ค่ะแลกได้ค่ะ
ไปแลกแลกกันแลกกัน
อ่าท่านสุดท้ายหนุ่มหล่อ
ใช่ค่ะ
อ่าสุดท้ายหนุ่มหล่อของเราด้านนี้ทำไมลูกเขินเหรอคะ ไม่เขิน
ไม่เขินด้วย
แต่ยืนคุมมาหมดอ่ะเมื่อกี้ถามสาวสวยของเราไปแล้วหนุ่มหล่อของเราท่านนี้ชื่ออะไรรู้ป่ะ
พี่แจ็ค
พี่แจ็คถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
อ่ะพี่แจ็คหล่อเปล่าคำถามนี้ตอบดีๆเลยนะลูกอาจจะพลาดรางวัลได้ พี่แจ็คของเราหล่อเปล่า
ผิดนะลูกผิด อ๋อ ถูกต้อง
อ่ะ อ่ามอบของรางวัลให้ไปเลยอ่าขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
หนูน้อยท่านนี้เดี๋ยวรับของรางวัลปลอบใจไปแล้วกันเดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยนะคะ เมื่อกี้เข้ามาช้าไปนิดนึงอ่ะกิจกรรมดีๆแบบนี้นะสำหรับ